สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับผม วันนี้ทีมงานทวีทรัพย์บาดาลก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำการขุดเจาะบ่อบาดาล ให้กับลูกค้า เอฟ ซี ของเราครับผม เอฟ ซี ติดตามมาจาก YouTube ของเราครับ ก็เลยสนใจอยากขุดเจาะบ่อบาดาล ก็เลยให้ทีมงานของเรา เข้ามาทำการขุดเจาะบ่อบาดาลให้ครับผม บ่อนี้ลูกค้าต้องการเจาะ เป็นบ่อปิดมาตรฐานหกคูณสี่ครับผม ความลึกที่ร้อยเมตรครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการเปิดหน้าดินลงไป สิบแปดเมตรแล้วครับ ก็ยังไม่เจอชั้นหินแข็งครับผม แต่ว่าเราก็จะเจาะ เพื่อ วางท่อกันทรุดด้านบน ก็คือท่อคลุมหกนิ้วเนี่ยลงไปจนถึงชั้นหินแข็ง เพราะอะไรเราถึง วางท่อหกนิ้วจนถึงชั้นหินแข็ง ก็เพราะว่า หน้าดินนะครับผมหน้าดินมันจะเป็นดินนิ่มดินอ่อน อ่ามันจะทำให้บ่อของเราพังได้ครับในอนาคต เราก็ต้องคุมลงไปครับ อ่ามาดูท่อที่เราจะใส่กัน ครับ อันนี้ก็จะมีท่อหกนิ้วท่อสี่นิ้วครับผม ความหนาของท่อก็จะเป็นชั้นความหนาที่ แปดจุดห้า ครับ ในส่วนตัวนี้ก็คือท่อเซาะร่องหรือว่าท่อสกรีน ที่เราเอาไว้ใส่ตรง ตาน้ำครับผม อ่าอย่างสมมติเราเจาะไปเจอตาน้ำที่ หกสิบเมตรแปดสิบเมตรเก้าสิบเมตรแล้วก็จะใส่ตรงที่มันเป็นตาน้ำเท่านั้นครับตรงที่ไม่มีน้ำคือเราไม่ใส่ครับผม ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับผมเปิดหน้าดินไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอชั้นหินแข็งครับผม ข้อมูลคร่าวๆก็ประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรครับชั้นหินแข็ง เรามาดูว่ามันจะ อยู่ช่วงกี่เมตรเดี๋ยวเราจะคุมท่อหกนิ้วแล้วก็จะทำการขุดเจาะต่อครับผม เดี๋ยวมา รับชมกันเรื่อยๆครับ ครับผมก็มาถึงขั้นตอนการเทกรวดนะครับ อ่าท่อสี่นิ้วเนี่ยเราลงไปสุดก้นบ่อแล้วที่เราเจาะ ตอนนี้ก็ ทำการเทกรวดครับผม เพื่อป้องกันทรายเข้าบ่อครับ อันนี้ก็จะเป็นกรวดแม่น้ำหรือว่ากรวดล้างอย่างดีเลย ครับเป็นกรวดคัดเบอร์
อืมค่ะ
ครับแล้วก็จะเติมกรวดลงไปจนเต็มปากบ่อก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการเป่าบ่ออีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้หินมันยุบตัว ไม่มีช่องว่างที่จะให้ทรายเข้าครับ จากเมื่อวานที่เราใช้ลมในการเจาะเมื่อวาน บ่อแรกก็คือ ใช้ลมเจาะแล้วมันพังครับผมเพราะว่าเป็นทราย บ่อนี้เราเลยย้ายจุดมานิดนึงแล้วก็ เจาะด้วยเครื่องปั่นน้ำโคลนครับ เพราะว่าชั้นหินชั้นดินแต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกัน ต้องแก้ไข สถานการณ์ตามหน้างานจริงครับผม
นักเตะกันไทยไล่เต็มพร้อมแล้ว
ครับผมก็มาถึงขั้นตอนการ ลงปั๊มเพื่อสูบทดสอบน้ำบาดาลที่เราเจาะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊มบาดาลยี่ห้อทอครับผม หนึ่งจุดห้า แรงม้า สามสิบเอ็ด ใบพัดครับ ท่อดูด หนึ่งจุดสองห้า หรือว่าท่อนิ้วสองครับผม บ่อนี้เราทำการขุดเจาะบ่อลงไปที่ สี่สิบห้า เมตรครับ เป็นบ่อทรายครับผม เป็นบ่อทรายแล้วก็ต้องทำการเจาะด้วยการเจาะแบบบ่อปิด เทกรวด กรวดแม่น้ำครับผม กรวดล้าง
ไปโดนคนเนาะ โอ้นั่น นั่น ไม่ได้ไป ตกใจหมด
สำหรับท่อดูดบ่อบาดาลนะครับผม อ่าเราก็จะใช้ เกลียว หัวท้ายครับผม ตัวผู้ตัวเมียใส่ทุกท่อนครับ เพื่อในการ service จะได้ง่ายขึ้น เวลาซ่อมจะได้ไม่มีการตัดท่อครับ
เอาขึ้นแล้ว จับด้วยเลย ก็มาจับด้วย
อ๋อ จังเลย
พอดีคันพอดีครับ
อ๋อไม่รู้พี่ อ๋อ
เนี่ย
ครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ลงปั๊มสูบทดสอบ ปริมาณน้ำที่ได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่พัน ลิตรต่อชั่วโมงครับผม ตอนนี้เราก็ สูบทดสอบมาประมาณสามชั่วโมงแล้วครับ น้ำยังไหลคงที่ครับผม ครับผมทำไมเราถึงทำท่อเล็กๆไว้ข้างท่อสี่นิ้วครับ เพราะว่าบ่อนี้เราเป็น บ่อปิดลงหินกรวดครับผม อ่าเราต้องทำท่อเล็กๆไว้เพื่อเติมกรวดเวลากรวดมันยุบครับผม อ่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ที่ทางช่องทาง Facebook ช่างโจรับเจาะบาดาลหรือว่า เพจทวีทรัพย์บาดาลครับ จะเป็นเบอร์โทรครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ที่ไหนทำไม่จบ ทีมงานเรารับจบครับผม ขอบคุณครับ